วันนี้รถเข้าใหม่ครับพี่ๆสองเทรลเลอร์นะรถมาลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะฮะว่าที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะวันนี้รถมาลงที่สาขาสองนะครับ ซี เอช อาร์ เข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็น Altis เข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทรลเลอร์อีกลำหนึ่งนะจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทยอยลงมีรถมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มาดูกันนะฮะรถเข้าใหม่มีรุ่นอะไรบ้างนะครับพี่ๆเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับ หรือไม่ผมอาจจะเอาคลิปนี้ไปลงช่องอื่นด้วยนะครับ เพราะว่ามีรถเข้ามาหลายรุ่นเลยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนนะ ขออภัยด้วย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเทรลเลอร์มาลงนะครับ ผมก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายเลย ไม่ได้เอาไมค์มานะครับ จะพยายามตัดเสียงรบกวนออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเทรลเลอร์มาหนึ่งคันรถวันนี้มีรถอะไรมาบ้างนะครับเผื่อจะไปถูกตาต้องใจใครนะครับ ก็สามารถติดต่อมาหาเต้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ add ไลน์มาเลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมให้นะครับ หลักๆที่ผมมองเห็นวันนี้มี Altis นะครับที่เข้ามาแล้วก็มีเป็น ซี เอช อาร์ นะฮะเอารวมไปถึง Camry ด้วยนะครับ มี Camry มาน่าจะปี สิบเจ็ด นะ สีดำนะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G อ่ะ ซี เอช อาร์ นะครับ ลงมาแล้วคันแรกสีดำสวยๆมาอัปเดตก่อนใครนะครับ ที่ช่องผมได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา รถไว้ใช้งานเกรด A นะครับ ฝากไว้ด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะฮะในคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ซี เอช อาร์ คันแรกมาแล้วนะฮะหรือว่าจริงๆพี่ๆที่สนใจรถรุ่นไหนนะครับ ในสต็อกผมนะ มีรถอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย กว่าคันนะฮะก็ติดต่อ add ไลน์มาได้นะฮะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมมาให้ได้รับชมกัน เพิ่มเติมทางไลน์นะครับ หรือพี่ๆโทรมาก็ได้นะฮะเอามาดูคันนี้ก่อนดีกว่า ราคงราคาเนี่ยผมยังไม่ทราบเลยนะฮะแต่ว่ามาอัปเดตก่อนละกันว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้างนะครับ จะได้ รู้กันพี่ๆก็จะได้ทราบกันนะฮะอย่างคันนี้ก็ เป็นตัว น่าจะเป็นตัว Mid หรือเปล่าหรือตัว High อ่ะมาดูก่อนนะ เลขไมล์อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเอาไปวนๆดูสักนิดนึงนะครับ ก็พอรถเข้ามาเนี่ยก็จะมีพี่ๆทีมช่างของผมคอย คิว ซี ให้นะครับ ถ้ารถคันไหนที่เข้ามาแล้วไม่เป็นไปตามสเปคที่ตกลงกันไว้ก็จะ ตีคืนไปนะฮะถ้าไม่ใช่เกรด A เราไม่ได้รับเข้ามาอยู่แล้ว ผมรับประกันให้ในส่วนของโครงสร้างนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับอ่ะถอยมาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Altis นะฮะคันนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะพี่ๆสีดำนะครับ ทะเบียน หนึ่งหกเจ็ดหกอ่าใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับ สามารถ add ไลน์มาแจ้งเลขทะเบียนกับผมได้เลยนะครับ add ไลน์มาแจ้งแจ้งเลขทะเบียนได้เลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมให้นะครับอ่ะมาแล้วนะฮะ หน้าตาหล่อๆ body สีดำแบบนี้ มาเลยนะครับ เข้าใหม่กันแบบนี้ จริงๆเนี่ยมีเข้าเยอะกว่านี้นะพี่ๆมีสองเทรลเลอร์ด้วย จอดอยู่ด้านหลังตรงนู้นอีกเทรลเลอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกเทรลเลอร์หนึ่ง อ่ะไปดูเทรลเลอร์นู้นดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเทรลเลอร์นู้นเดี๋ยวผมพาพี่ไปดูนะแป๊บหนึ่งนะครับ คันไหนถูกตาต้องใจนะพี่ๆก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้เลย มีสี navy blue มาด้วยหนึ่งคัน นะพี่ๆสี navy blue หนึ่งจุดหก รุ่น G มาหนึ่งคันนะสี navy blue นะครับ แล้วก็ ซี เอช อาร์ มาเยอะมี New Altis มาด้วยหนึ่งคันสีบรอนซ์ อ่าล็อตนี้มี Altis ที่เป็นตัว minor change หน้าธนูนะ สีดำมาสองคันเลย คันนี้ก็ หนึ่งจุดหก รุ่น G เหมือนกัน อ่าใครมองหาสีดำอยู่นะ ตอนนี้มาแล้วสองคันนะครับ มาได้เลย มาแล้วสองคัน สภาพมาแบบเกรด A เลยนะครับ แล้วก็ ซี เอช อาร์ สีขาวก็มีมานะครับ อยู่ด้านบนตรงนู้น นะฮะอ่าก็อย่างรถกระบะแบบนี้ก็เป็นรถหน่วยงานนะพี่ๆดูได้เลยนะครับ เป็นหน่วยงานของอะไรนะ การศึกษานอกระบบอ่าเป็นรถกศนเชียงรายนะพี่ๆนะอ่ารถเข้ามาก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอัลติสเป็นโตโยต้าเนี่ย จะเป็นรถหน่วยงานเกือบทั้งหมดเลยที่เรารับเข้ามานะครับ อ่ามานะฮะ ซี เอช อาร์ สีขาวก็มีคันหนึ่งด้านบนตรงนี้ นะครับ สบายใจได้นะฮะสบายใจได้ ใหญ่ที่สุดในมีนบุรีแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมกัน มาดู ซี เอช อาร์ สีขาวกันบ้างถอยมาอีกหนึ่งคัน นะครับ ถอยมาอีกหนึ่งคันสำหรับ ซี เอช อาร์ สีขาวทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้ ทะเบียนสามหลัก หกศูนย์หนึ่ง มาแล้วนะครับ รอเนื้อคู่อยู่นะครับ ทุกคันที่ลงจากเทรลเลอร์มาตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้สองวันรถพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับอ่ามา ในส่วนของราคานะพี่ๆผมรบกวนนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะอัปเดตราคาให้สำหรับรถเข้าใหม่ เพราะว่าผมยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดนะฮะทราบแค่ว่ามีเทรลเลอร์มาลงผมก็เลยมาถ่ายให้ได้รับชมกัน ซี เอช อาร์ คร่าวๆวันนี้ที่ผมเห็นนะ มี ซี เอช อาร์ เข้ามาห้าคัน สีขาวสี่คัน สีดำหนึ่งคันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปแอบดูกันดีกว่า คันสีดำมีเลขไมล์เท่าไหร่ ไปดูกันหน่อย สีดำเลขไมล์เท่าไหร่ สีดำเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยคันนี้ ไมล์แปดหมื่นนะคันนี้ อ่ะขออภัยด้วยนะครับ มาดูกันหน่อย ไมล์แปดหมื่นนะครับ สีดำไมล์แปดหมื่น พี่ๆดูนะ สภาพแรกรับมานะแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับตำหนิเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะสวยมากนะครับ สภาพเข้ามาวันแรกก็สวยขนาดนี้แล้วนะฮะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา ซี เอช อาร์ นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนตอนนี้มีเข้ามาดูในสต็อกตอนนี้น่าจะร่วมร่วมสิบคันนะครับสำหรับ ซี เอช อาร์ อ่ะ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ดูกันไปชิวๆนะพี่นะคลิปนี้ก็ไม่ได้มาเจาะจงรุ่นใดรุ่นหนึ่งแต่อยากให้พี่เห็นบรรยากาศนะครับว่า รถเข้ามานะครับมาเป็นเทรลเลอร์แบบนี้เราก็คัดเกรดเข้ามานะครับก็มี ฝ่ายจัดซื้อหรือว่าฝ่ายที่เป็น คิว ซี นะมาตรวจเช็ครถให้ตอนแรกรับถ้าเกิดรถไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่เรารับตั้งแต่แรกนะฮะก็จะส่งกลับนะครับจะไม่ได้รับเข้าอยู่แล้วนะครับตามเงื่อนไขของเรานะฮะอ่ะรถก็ทยอยเอาลงเรื่อยๆนะครับตรงนู้นแคมรี่ผมอยากดูแคมรี่จังนะฮะ แคมรี่ตอนนี้ปีสิบเจ็ดนะของผมในสต็อกจะเหลืออยู่แค่คันเดียวที่เป็นสีบรอนซ์นะครับวันนี้ก็มีเข้ามาคันหนึ่งเป็นสีดำคันนู้นนะฮะผมยังไม่ทราบรายละเอียด แต่พี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่แคมรี่ มาเลยนะมาเลยเลขไมล์อะไรยังไงเดี๋ยวผมส่งเพิ่มเติมให้ทางไลน์นะครับ อ่ะไหนๆก็ระหว่างรอลงเทรลเลอร์นะเดี๋ยวผมอัปเดตเงื่อนไขอะไรต่างๆนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับหรือว่ารัฐวิสาหกิจตรงนี้ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็อาชีพในกลุ่มนี้เนี่ย มาจัดไฟแนนซ์มาเซ็นที่บริษัทผมนะครับผมอนุมัติให้ไวได้ภายในสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลย นะก็อาชีพหลักกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นออสการ์นะครับก็สามารถอนุมัติไวได้นะครับอ่าระหว่างนี้เดี๋ยวรอเทรลเลอร์ลงอะไรต่างๆน่าจะเยอะเลยเพราะว่าสองเทรลเลอร์เนาะหน้าสิบกว่าคันเดี๋ยวมาดูรถที่จอดอยู่สาขาสองกันหน่อยดีกว่านะครับอ่าผมแจ้งพี่ๆหรือยังว่าวันนี้ผมอยู่ที่สาขาสองนะ ปกติเนี่ยผมจะไปถ่ายคลิปอยู่ที่สาขาใหญ่สาขาหนึ่งใช่ไหมตรงนั้นจะมีรถจอดเยอะมากแต่ว่าวันนี้ผมมาอยู่ที่สาขาสองเพราะว่าเทรลเลอร์เวลาเขาเอารถมาลงเนี่ยเขาก็จะมาลงที่สาขานี้เดี๋ยวมาอัปเดตตรงนี้หน่อยดีกว่านะครับว่า สาขาสองเนี่ยมีรถอะไรจอดอยู่บ้างนะครับวีออสก็ค่อนข้างเยอะอาร์ติสก็มีนะครับแล้วก็มีเอ่อ เซียสด้วยนะครับมีเซียสด้วยหนึ่งคัน ไปดูพาพี่ๆไปดูคันไหนดีเดี๋ยวขอไล่จากคันแรกดีกว่า เดี๋ยวไปไล่คันแรกก่อนครับ อ่ะมันเลยนะฮะมันเลยมันเลย อาติส หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนสองนะฮะคันนี้ก็ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เนี่ยอาติสคันนี้ หรือจะเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะอย่าง Mobilio หรือ บี อาร์ วี ก็มีเหมือนกันนะครับคันนี้เนี่ยเป็น บี อาร์ วี หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์แสนสาม เลขไมล์แสนสามบอดี้สีขาวสวยๆแบบนี้ นะครับ Innova นะครับก็มีนะอ่า พี พี วี เอ็ม พี วี ผมมีทุก segment นะพี่ๆนะโทรมาได้เลยนะครับอยากได้รถประเภทไหนแล้วก็ในส่วนของห้องรับรองนะครับก็มาจัดไฟแนนซ์ที่นี่ได้นะฮะมีเครื่องดื่มนะครับแอร์เย็นโซฟานั่งสบายมานั่ง เล่นนั่งรอมีลูกเล็กเด็กแดงมาเดินดูรถมาได้เลยนะครับและที่สาขาหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าใหญ่กว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเองนะครับ มีรถให้พี่ๆได้ทดลองขับได้มาเดินเลือกซื้อเลือกชม มากกว่าสี่ร้อยคันนะครับ เอามานี่ดีกว่า ผมมีทีเด็ดหนึ่งคัน เพราะว่าทีเด็ดเพราะว่าเหลืออยู่คันเดียวนะฮะ เหลืออยู่คันเดียว เป็นตัวอัลติสนะครับ Minor Change หน้าธนูสีขาว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ราคาเนี่ยไม่ถึง สี่แสนนะพี่ๆนะ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ อ้าวไม่ใช่คันนี้หรอ หนึ่งจุดหก นี่มัน หนึ่งจุดหก รุ่น G สีขาว หนึ่งจุดหก รุ่น G สีขาวก็มี เดี๋ยวผมหา หนึ่งจุดแปด ก่อน มันเหลืออยู่คันเดียวในสต็อกเป็นสีขาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเดินหาให้พี่ดูก่อนนะครับ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกตรงๆเลย เรียนตามตรงเลยว่ามาถ่ายเนี่ยไม่ได้มีแผนอะไรเลยนะฮะ เห็นเทรลเลอร์มาผมหยิบกล้องมาปุ๊บถ่ายเลย <laughs> นะครับ ถ่ายเลยไม่ได้วางแผนอะไร อ่ะ อาร์ติส หนึ่งจุดแปด หายไปไหนไม่รู้นะครับ สีขาวแต่ว่ามีอยู่หนึ่งคัน ไม่แน่ใจว่ามีใครเอาไปทดลองขับหรืออะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะมาเลย รถมาลงอีกหนึ่งคันก็เป็น ซี เอช อาร์ นะครับ คันนี้ก็ทะเบียนสวยเหมือนกันนะ ทะเบียนสามหลักนะครับ หกหนึ่งสาม คันนี้เป็น หกศูนย์หนึ่ง อ่ะก็มาล็อตเดียวกันนะครับ มาล็อตเดียวกัน คันนี้ หกสี่ศูนย์ คันนี้ หกหนึ่งสาม มีให้เลือกเยอะครับสำหรับ ซี เอช อาร์ ตอนนี้พี่ๆเข้ามาได้เลยนะฮะ มาเติมสต็อกแล้วเรื่อยๆนะครับ เต็มระบบ เรียกว่าเต็มระบบนะฮะ เดี๋ยวรอแคมรี่ลง เดี๋ยวอัปเดตอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะพี่ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ ว่ารถเข้าใหม่มายังไงอะไรแบบไหนนะครับ จะได้รับชมกันถือว่าผมมาอัปเดตแล้วกันคลิปนี้ไม่ได้จะมาขายของอะไรอย่างใดก็ให้พี่ได้รับชมบรรยากาศนะฮะ นานๆผมจะได้มาถ่ายที่สาขานี้สักทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกดติดตามช่องเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมีรถเข้าใหม่ๆแบบนี้ ผมจะมาอัปเดตได้รับชมกันก่อนใครเลย พี่ๆก็จะได้เห็นว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้างเผื่อถูกใจนะฮะ ก็จะได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยเรื่องรายละเอียดตัวรถกันนะครับ มีรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ